อุ้ยน่าหักแท้
เออ
มาฮอดแล้วพี่น้องนะครับ
ใส่เสืออุ้งอิ๋งพร้อมเด้อ
วันนี้
เอออ่า
มีของเยอะๆอยู่ในนี่เมิด
ว่า
ของ
มาฝากนี่เลยนะ
ของแม่พีด้วย
ขอบคุณค่ะ
คุณครูหมอนภัย
ปาดมันบ่ต้องเอาออกเด้อลูกของไปเลย เอาอีหลีตัวนั้น
ลูกแม่เขาให้แล้ว
เฮงแล้ว
อยู่น้ำลูกจ้ะ
แม่นี
พ่อคนไหนอ่ะ
ผมมีอย่างแล้วผมได้เลี้ยวผมจะเรียนจะบัตรเรียนยังครับเรียนไปกินก็
น้ำตรงตัว
โอ้ยปาด
ปอดการใช่บ่เนาะ
บ่ฮอดพอน้ำยืนบ่นี่บ่ฮอดพอช่องน้ำยืนบ่นี่บ่ฮอดเว้ย
ปาดแม่ขอบคุณหลายๆแม่บ่เคยได้เด้อเทื่อปาดโอ้สาธุสาธุ
สาธุ
ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ฝากให้พ่อนนท์นะ
อืม
โอ้พอนนท์มันก็อยู่กับเจ้าบุดิ
กับอันพ่อยุทธ
อ๋อพ่อนนท์กับพ่อยุทธเนาะ
จ้ะ
โอ้ขอบคุณครับ
เขียนชื่อติดไปเลยนี่พ่อนนท์พ่อยุทธ
ปาดขอบคุณแม่นีนะครับแม่นีลพบุรี
ลพบุรีนะครับ
ขอบคุณคุณแม่หลายๆครับ
ได้เด้อบาท
กลับบ้านได้แล้วค่ะ
นี่ขอบคุณหลายๆนะครับ
พ่อกันชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอถ่ายรูปกับน้องได้ไหมครับ
ได้ครับ
ถือกล้องให้พี่หน่อย
ไอ้นี่ดีเจน้ำยืน
ครับขอบคุณครับรีบไปเลยครับ
เข้าไปเข้าไปครับเออเออ
กินหอดหลายเอามามาให้ร้านไทยนะมาคนนึงคนนึงยืนห่าง
ขอบคุณครับ
อาผมขอรูปหนึ่งเถอะ
ครับผม
ป๋าพ่อกันชัย
อ่ามา
โอ้โหมาแล้ว
เอาเอา
เอาพ่อมาขอจักรูปเด้อเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ครับเอาไปลงในบ้านฮักด้วยเด้อ
โอ้บ้านฮักเลยแหละกดไลค์ทุกคืนป๋าไปดูเอา
ขอบคุณครับ
เปิดกล้องมาเลยนะคะ
นี่เรามาแจกเงิน
โตหน่อยแท้ใจปั้มมากได้เลยก็น่ารัก
ตัวใหญ่ไหม <laughs> ตัวเล็กๆตัวเล็ก
ที่รับของเลยค่ะ พี่แองจี้รับของเครื่องนี้ อาทีละคนนะคะทีละคนนะคะทีละเครื่องนะคะ อันนี้เครื่องไหนเอ่
ๆที่รุ่มเลยพี่น้อง
ย
มาถึง ครับ ใช่ครับช่องสาวน้ำยืน อยู่ไหนครับเนี่ย
เราต้องเข้าเข้าแถวฝั่งฝั่งเดียวนะคะ
อ๋อขอบคุณครับเข้าทางนี้เลยครับ ไปด้านนี้เลย เดี๋ยวอยู่ตรงนู้นมั้ง ครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
หันหน้า
เอาเอาให้เพื่อนเขาจะได้เดี๋ยวเอาให้เพื่อนเอาให้เพื่อนเขาจะได้ทายนะ
อืม
เนี่ยมายืนคิวเนี่ยมายืนคิวกับเขาเดี๋ยวถ่ายให้มายืนคิว
เมืองคน
เนี่ยมาต่อ
เมือง
จะถ่ายให้ไปต่อแถวข้างหน้า จะถ่ายให้
เมืองคนคิดว่าอีลาแจกแจกโรงทาน
ต้องมาหน้ารถ ใช่แบบว่าให้เขามาเนี่ยมาย้อน
มีอะไร บางคนคิดว่าอีลาแจกโรงทานบ่นี่
อืม ขอบคุณครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีครับ
แต่สาวน้ำยืนอยู่ข้าง
สาวน้ำยืนมาได้มา มาแต่มือกล้องเพิ่น
เบิ่งตะคลิปเจ้า
โอ้ยขอบคุณหลาย ๆ ครับ อยู่นี่บ่นี่
อยู่อุทัยอยู่ทางซักคุณนะ
ดอนซักพุ่นน่ะร้อยกว่าโลพุ่นน่ะ
ลอยก็ลอย
มาแต่อุทัยพี่น้อง
จังหวะ
ดอนสัก
หลาอยู่เทีย
โอ้ได้ถ่ายรูปแล้วยังนี่ถ่ายแล้วเนาะได้บ่ล่ะ
กับลูกชาย
ตอนน้อย
ตรงหน้าอกเลยตรงสาวน้อย
ๆตอนน้อย
ขีดยางเราก็ยังบ่รับ
ๆว่า
เมื่อคืนก็จะไป
ตลอดค่ะ
ซื้อบัตรแล้วมันกดเข้าไปเบิ่งอันนี้บ่ได้บัตรออนไลน์นะ มันก็บ่ได้เบิ่งนำเขาเฮ็ดบ่เป็น
เบิ่งคลิปเอา
คลิปเอา
โอ้
อันอันช่องกิตติมาเนาะเพิ่นไล่อยู่ข้างนอกก็ฟังแต่เสียงเอา จอบอะอยู่เพิ่นเบิ่นได้ไล่อยู่หลังเวทีก็จอบฟังเสียงเอา
โอ้ย เอฟ ซี พันแท้อีหลีตัวนี้นั่นนะครับ เมืองเมื่อไรก็ตีหนึ่งตีสองมาซาน
ไม่เป็นไรได้แล้วได้แล้วขอบคุณนะคะ
โอ้ย ปานีลาแจกปานีลาเฮ็ดลงท่านเอาโลด <laughs>
โอเค
ป้าถ่ายแล้วมันเปิดแผ่นแล้ว
ตัวยิบเลยหมอนอิง
มากันในเบื้องแต่เจ้าเลยเนี่ย
คือว่า
มาเบื้องแต่เจ้าแหละโอ้
จ้าได้ ลงอักขระให้หน่อย
ลงอักขระ
เที่ยง
อ้าวอย่าเผาไปคายไม่วัน
มีโชคแล้วดูแล้ว
เอามากาแฟด้วยกันมั้ย
มีโชคแล้ว
โอ้เกิดมาเป็นธีมเลยสีแดง
ใช่
ลูกจะออกแดงๆ
จ้า
อยากถ่ายกับหมอนอิงบ้าน
อาศัยของสาวน้ำยืน
เอาใส่ได้ไหม
นี่นะครับ วันนี้ มาเล่นที่วัดเขาลังพัฒนาโคกสำโรงนะครับ
โอเคครับ หมดหรือยังครับ
ถ่ายรูปนะตัดถ่าย
เดี๋ยวน้องจะเข้าไปข้างในแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไป check sound แล้ว
เดี๋ยวเราจะไป check sound
สาวเซ็กสาวเซ็กนะไปกับหมอนอิงนี่คนอุดร
อ่ะในลาจะไป check sound แล้วนะครับ พี่น้องมื้อนี้ เห็นบอกว่าบอสให้เช็คตะเวนเลยนะครับ
จ้าปะ
โอ้ยเหงื่อแตกเหงื่อแตก
ไป check sound ครับ